สวัสดีค่ะ นี่ถึงถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวชนาการโชติคณิตพงศ์นะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงานนะคะ ของบริษัท Green and Blue Planet Solution ค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในสัมมนาออนไลน์หัวข้อ Introduction to RE หนึ่งร้อย นะคะ โดยการจัดสัมมนาออนไลน์วันนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมทุกท่านค่ะ ได้รับรู้แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับความร่วมมือ อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ ทั้งในด้านของความเป็นมาวิธีการดำเนินงาน แล้วก็เป้าหมายของ อาร์ อี หนึ่งร้อย ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ค่ะลำลำดับแรกนะคะ ขออนุญาตแนะนำบริษัท Green and Blue Planet Solution ของเรานะคะ หรือว่าขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า จี บี พี นะคะ โดย จี บี พี เป็นบริษัทที่ปรึกษาสิ่งแวดล้อมสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร จี บี พี เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัท Envix จำกัดนะคะ ที่เป็นที่ที่เป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็เป็นเรากับบริษัทยามากิ Environment จำกัด ซึ่งให้บริการด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยทาง จี บี พี นะคะ ให้บริการแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม พลังงาน การจัดการสารเคมี อาชีวอนามัย และความปลอดภัย ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศแถบภูมิภาคเอเชียค่ะ ค่ะ โดยบริการหลักๆของ จี บี พี นะคะ แบ่งออกเป็น หก บริการดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เป็น Environmental Site Assessment ค่ะ หรือว่าการประเมินทางด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะคะ ต่อมาเป็น Chemical Management and Compliance นะคะ เป็นการให้บริการด้านการจัดการสารเคมีนะคะ ทั้งการขออนุญาตผลิตนำเข้า ส่งออกหรือว่ามีไว้ในครอบครองสำหรับสารเคมีแล้วก็วัตถุอันตรายค่ะ อันที่สามนะคะ เป็น Environmental Health and Safety Compliance ค่ะ เป็นการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมอาชีวอนามัยแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ด้านที่สี่ค่ะ งานบริการด้านพลังงานหรือว่า Climate Change นะคะ โดย จี บี พี เป็นตัวกลางในการขอรับรองแล้วก็ซื้อขาย ไอ อาร์ อี ซี หรือว่า International Renewable Energy Certificate หรือว่าใบรับรองพลังงานหมุนเวียนนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาโครงการที่เกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตค่ะ ด้านที่ ห้า นะคะ เป็นงานบริการด้านการ research หรือว่าการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมพลังงานแล้วก็สารเคมีค่ะ แล้วก็งานอื่นๆนะคะ เช่นการจัดสัมมนาในหัวข้อที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมพลังงานแล้วก็สารเคมีค่ะ หรือว่าการเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นในงานสัมมนาด้านสิ่งแวดล้อม การตรวจระบบบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีบริการฐานข้อมูลของกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยในประเทศไทยค่ะ ค่ะสำหรับการสัมมนาในวันนี้นะคะ จะเป็นการสัมมนาในหัวข้อ Introduction to อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือในวันนี้นะคะ จะแบ่งเป็น เราจะพูดถึงการความเป็นมาแล้วก็ความหมายของ อาร์ อี หนึ่งร้อย ค่ะ เป้าหมายของ อาร์ อี หนึ่งร้อย รวมไปถึงข้อกำหนดทางด้านเทคนิคต่างๆของ อาร์ อี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างองค์กรชั้นนำที่เข้าร่วมเป็นสมาชิก อาร์ อี หนึ่งร้อย ในปัจจุบันด้วยค่ะ ค่ะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ สำหรับ อาร์ อี หนึ่งร้อย ที่ทุกท่านเคยได้ยินกันนะคะ เป็นความร่วมมือที่ริเริ่มมาจากความร่วมมือขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรอย่าง Climate Group แล้วก็ ซี ดี พี ค่ะ โดย อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ จะมีเป้าหมายเพื่อเร่งการเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานไฟฟ้านะคะ ให้มีระดับการปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ โดย อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ จะสนับสนุนทั้งในเชิงผู้ประกอบกิจการพลังงาน ให้มีการลงทุนในพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในเชิงของผู้ใช้พลังงานนะคะ ก็จะสนับสนุนให้เข้าถึงการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โดย อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ จะผลักดันให้มีการผลิตแล้วก็ใช้พลังงานหมุนเวียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นำไปสู่สังคมที่ใช้พลังงานไฟฟ้าที่ปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์หรือว่า Net Net Zero Carbon ค่ะ ค่ะ สำหรับ อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ จะมีคอนเซปต์คือให้สมาชิกกำหนดปีเป้าหมายนะคะ ที่องค์กรนั้นๆจะใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดย อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ ได้กำหนดเป้าหมายอย่างน้อยที่สุดไว้นะคะ ก็คือในปี สองพันสามสิบ นะคะ จะใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปี สองพันสี่สิบ หรือว่าปี สองห้าแปดสาม นะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าสิบ หรือว่าปี สองห้าเก้าสาม ค่ะ ค่ะ สำหรับไฟฟ้านะ ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่ถูกผลิตแล้วก็นำมาใช้นะคะ จะต้องได้มาตรฐานตรงกับที่ อาร์ อี หนึ่งร้อย ได้กำหนดไว้ค่ะ ก็คือจาก จากสไลด์นี้นะคะ ก็จะพูดถึง อาร์ อี หนึ่งร้อย Technical Criteria นะคะ โดย อาร์ อี หนึ่งร้อย ได้กำหนดมาตรฐานทางเทคนิคของการผลิต แล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่ อาร์ อี หนึ่งร้อย สามารถยอมรับได้ค่ะ ก็คือข้อแรกนะคะ แหล่งพลังงานหมุนเวียนที่ได้รับการยอมรับก็จะถูก จะถูกกำหนดไว้นะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ เป็นประเภทของการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่ได้รับการยอมรับค่ะ อันที่สามนะคะ เป็นขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของการ ใช้แล้วก็ผลิตพลังงานหมุนเวียนนะคะ ข้อที่ สี่ ค่ะ เป็นขอบเขตด้านระยะเวลาในการผลิตแล้วก็อ้างสิทธิ์ในการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนค่ะ ข้อที่ ห้า นะคะ Commissioning หรือ or Repowering Date Limit นะคะ เป็นข้อจำกัดด้านวันที่ที่เริ่มดำเนินการของการผลิตไฟฟ้านะคะ ค่ะสำหรับลำดับแรกนะคะ ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่ อาร์ อี หนึ่งร้อย ให้การยอมรับนะคะ จะต้องถูกผลิตมาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน ห้า ประเภทดังนี้ค่ะ อันดับแรกพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพนะคะ แล้วก็ลำดับที่ สี่ และ ห้า นะคะ คือพลังงานชีวมวลและพลังงานน้ำที่ยั่งยืนค่ะ ซึ่ง อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ ได้ให้ความได้ให้ความหมายว่า จะยอมรับไฟฟ้าที่ผลิตจากชีวมวลแล้วก็พลังงานน้ำที่ยั่งยืนเท่านั้นค่ะ โดยจะต้องมีการพิสูจน์แล้วก็รับรองจาก Third Party นะคะ ว่าแหล่งพลังงานชีวมวลแล้วก็น้ำเหล่านี้นะคะ ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยตัวอย่างของมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับนะคะ ก็จะมี ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบห้า นะคะ ซึ่งจะซึ่งจะกำหนดหลักเกณฑ์ความยั่งยืนสำหรับพลังงานชีวมวลนะคะ หรือว่าจะต้องได้รับการรับรองจากมาตรฐานพลังงานทดแทนอย่าง Green E ของประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกาเป็นต้นค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาร์ อี หนึ่งร้อย ก็ยังไม่ได้รวมพลังงานไฮโดรเจนไว้ในไว้ในประเภทเหล่านี้นะคะ เนื่องจากไฮโดรเจนไม่ใช่แหล่งพลังงาน แต่ว่าเป็นเพียงแค่ตัวกักเก็บพลังงานที่ถูกผลิตขึ้นจากแหล่งพลังงานอื่นๆค่ะ โดยการจะนำไฮโดรเจนกลับมาใช้เป็นพลังงานหมุนเวียนจะจะทำได้ ก็ต่อเมื่อพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฮโดรเจนเป็นพลังงานหมุนเวียนเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับข้อกำหนดที่สองของ อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ คือเรื่องของการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนค่ะ โดย อาร์ อี หนึ่งร้อย จะยอมจะยอมรับการจัดหา ห้า ประเภทหลักๆ ดังนี้นะคะ อันแรกเป็น Self Generation ค่ะ คือเป็นการลงทุนเพื่อผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนใช้เองภายในองค์กรนะคะ อันที่สองเป็น Direct Procurement ค่ะ คือคือการซื้อไฟฟ้าโดยตรงก็ประกอบด้วย Physical พี พี เอ ที่เราใช้กันทั่วไปนะคะ หรือว่าจะเป็น Virtual พี พี เอ ค่ะ อันที่สามนะคะ เป็น Contract with Supplier ค่ะ ก็คือเป็นสัญญาการจัดหาไฟฟ้าแบบดั้งเดิมนะคะ คือทั้งไฟฟ้าแล้วก็ตัว Environmental Attribute นะคะ จะถูกซื้อขายพร้อมกันค่ะ เป็นสัญญาแบบเฉพาะโรงไฟฟ้าแล้วก็ผู้ซื้อค่ะ อันที่สี่นะคะ เป็น Unbundled Procurement of Energy Attribute Certificate นะคะ คือการซื้อขายไฟฟ้าแยกกับ Environmental Attribute ค่ะ แล้วก็อันที่ห้าค่ะ เป็น Passive Procurement นะคะ ก็จะแบ่งเป็น Default Delivery Renewable Electricity from Grid นะคะ คือ การที่ไฟฟ้าในระบบสายส่งทั้งหมดนะคะ เป็นไฟฟ้าที่ถูกผลิตมาจากพลังงานหมุนเวียนนะคะ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าไฟฟ้าในระบบนะคะ อย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกผลิตมาจากพลังงานหมุนเวียนค่ะ ค่ะ โดยการจากการรายงานของ อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ จะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะพบว่ารูปแบบการจัดหาแบบ Unbundled Environmental Attribute Certificate นะคะ เกิดขึ้นมากที่สุดจากทุกๆประเภทนะคะ โดยไฟฟ้าจะโดยจะเกิดขึ้นตามปริมาณตามตารางตามกราฟที่แสดงนะคะ แล้วก็ลำดับถัดมาจะเป็นรูปแบบของการใช้ พี พี เอ ค่ะ แล้วก็ตามด้วย Contract with Supplier แล้วก็ Passive Claim แล้วก็ Self Self Generation ตามลำดับค่ะ ค่ะ สำหรับข้อกำหนดต่อไปนะคะ เกี่ยวกับข้อจำกัดทางด้านภูมิศาสตร์ค่ะ โดย อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ ได้กำหนดไว้ว่าแหล่งที่ผลิตแล้วก็ใช้พลังงานหมุนเวียน จะต้องเชื่อมต่อกัน แล้วก็กำหนดเป็นขอบเขตของตลาดที่ชัดเจนค่ะ นอกจากแล้วก็โดยปกติแล้วหมายจะหมายถึงการที่พื้นที่นั้นๆนะคะ มีกฎหมายหรือว่ากรอบการดูแลกำกับไฟฟ้านะคะ มีความสอดสอดคล้องกัน หรือว่าหากมีการเชื่อมต่อกันระหว่างทางทางกายภาพอะค่ะ เช่น เป็นระบบสายส่งไฟฟ้าเดียวกัน ก็สามารถทำธุรกรรมในการซื้อขายพลังงานหมุนเวียนได้ค่ะ ค่ะ สำหรับข้อจำกัดทางด้านระยะเวลาในการอ้างสิทธิ์นะคะ อาร์ อี หนึ่งร้อย ยอมที่ อาร์ อี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ยอมรับนะคะ คือจะต้องเป็นระยะเวลาที่สมเหตุสมผลกับการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าการอ้างสิทธิ์ไม่ได้เกิดขึ้นก่อนหรือหลังการใช้ไฟฟ้ามากเกินไปค่ะ โดยระยะเวลาที่สมเหตุสมผลของของทาง อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ คือช่วง ยี่สิบเอ็ด เดือนของการอ้างสิทธิ์การใช้ไฟฟ้าค่ะ ตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะอ้างสิทธิ์การใช้ไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เราสามารถเอ่อซื้อ Environmental Attribute Certificate ได้ตั้งแต่เอ่อเดือนกรกฎาคมของปี สองพันยี่สิบสอง คือ หก เดือนก่อนหน้านะคะ ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ก็คือแล้วเลยไปอีก สาม เดือนของปีถัดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ข้อกำหนดต่อไปนะคะ คือข้อกำหนดด้านวันที่ดำเนินการจัดหาหรือว่าวันที่ดำเนินการของโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนค่ะ โดย อาร์ อี หนึ่งร้อย ได้กำหนดให้ผู้ซื้อซื้อพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน จากโครงการที่มีอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนับจากวันที่ซื้อนะคะ สำหรับข้อกำหนดนี้นะคะ อธิบายง่ายๆ คือหากองค์กรซื้อไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมดอะค่ะ จะได้รับการยกเว้นจากข้อจำกัดนี้ คือไม่จำเป็นต้องเป็น โรงไฟฟ้าที่มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีทั้งหมดก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากไฟที่ใช้ทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องมาจากโรงไฟฟ้าที่อายุน้อยกว่า สิบห้า ปี แล้วก็อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับการยกเว้นค่ะ หรือว่าในกรณีสุดท้ายนะคะ หากซื้อพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ใช้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ซื้ออะค่ะ จะต้องมาจากโรงไฟฟ้าที่อายุน้อยกว่า สิบห้า ปี แล้วก็อีก สิบห้า ปีที่เหลือจะได้รับการยกเว้นค่ะ ค่ะ สำหรับลำดับต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างขององค์กรชั้นนำระดับโลกที่ได้มีนโยบายเพื่อตอบสนอง มาตรการของ อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ อันดับแรกนะคะ เป็น Apple นะคะ ซึ่งได้กำหนดว่า ซัพพลายเออร์ที่จะต้องส่งสินค้าให้กับ Apple กว่า สองร้อยห้าสิบ บริษัททั่วโลกค่ะ จะต้องผลิตสินค้าทั้งหมดจากไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ คือ Porsche นะคะ ทาง Porsche ได้กำหนดให้ซัพพลายเออร์กว่า หนึ่งพันสามร้อย บริษัท ใช้ไฟฟ้า จากพลังงานหมุนเวียนเท่านั้นนะคะ ในการผลิตชิ้นส่วนให้กับ Porsche ค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อย่างองค์กรชั้นนำอย่าง Google นะคะ กำหนดให้การดำเนินงานทั้งหมดของ Google ตลอด ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะคะ จะต้องเป็น Carbon Free Energy ตลอดเวลาภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดมีคำถามก็สามารถพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าถ้าท่านใดมีคำถามสามารถยกมือได้นะคะ ในจากในอันนี้เป็นคำถามจากในช่องแชทนะคะ ถ้าสนใจทำ อาร์ อี หนึ่งร้อย ต้องเริ่มจากอะไร ก็ลำดับแรกนะคะ ทาง ทางองค์กรอะค่ะจะต้องเช็ค เอ่อ ข้อกำหนดของทาง อาร์ อี หนึ่งร้อย นะคะ ว่าองค์กรของของเราเข้าข่ายในการเป็นสมาชิกหรือไม่ค่ะ แล้วก็สามารถดำเนินการ เอ่อ สมัครเป็นสมาชิกกับ อาร์ อี หนึ่งร้อย ได้ค่ะ จะมีข้อกำหนดอยู่ ภายในอยู่ในเว็บไซต์ของ อาร์ อี หนึ่งร้อย เลยค่ะ จริงๆไม่ไม่จำสำหรับการดำเนินงานการดำเนินการสมัครเป็นสมาชิก อาร์ อี หนึ่งร้อยอะค่ะ องค์กรสามารถทำเองได้เลยค่ะ ไม่ไม่จำเป็นต้องมีคนกลางค่ะ แล้วก็ benefit ของการเข้าร่วม อาร์ อี หนึ่งร้อย ก็ อาร์ อี หนึ่งร้อย จะเป็นการที่เราเหมือนทางองค์กรของเรานะคะ ก็จะจะได้แสดงจุดประสงค์ว่าองค์กรเราเอ่อตอบสนองต่อนโยบายที่เป็น Carbon Neutral หรือว่า Net Zero ค่ะ ก็จะเป็นผลในเชิงของธุรกิจ แล้วก็จะช่วยสนับสนุนให้มีการลงทุนในโครงการ ในโครงการโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนมากขึ้นค่ะ ต้องเป็นสมาชิกถึงจะซื้อ ไอ เร็ก ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ไม่จำเป็นนะคะ ไอ เร็ก สามารถซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องเป็นสมาชิก อาร์ อี หนึ่งร้อย ได้ค่ะ หากต้องการเอ่อรายละเอียดเรื่อง ไอ เร็ก นะคะ สามารถสอบถามมาทาง จี บี พี ได้ค่ะ ราคาราคาซื้อขาย ไอ เร็ก ปัจจุบันเป็นอย่างไร ก็คือตอนนี้ราคา ไอ เร็ก ไม่ได้มีเป็นราคากลางหรือว่าราคาตลาดนะคะ ราคาจะขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่สนใจ <coughs> แล้วก็ปริมาณ ไอ เร็ก ที่ต้องการซื้อค่ะ แล้วก็ปีที่ต้องการนำไปใช้อะค่ะ ถ้าถ้าปีปัจจุบันก็จะมีราคาที่สูงกว่า ไอ เร็ก ที่ถูกผลิตในอดีตอะค่ะ การลงทุนจากพลังงานทดแทน อันนี้ใครเป็นผู้ลงทุนให้หรือคะ เอ่อ การจริงๆ จริงๆ อาร์ อี หนึ่งร้อยอะค่ะ จะเป็น เหมือน เหมือนแรงผลักดันอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่มีกำลังแล้วก็ผู้ที่สนใจจะลงทุน ในการผลิตพลังงานผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนนะคะ เอ่อ เพราะกล้าที่จะลงทุนมากขึ้น เพราะว่าอาจจะเห็นว่ามีรายได้จากทั้งการขายไฟฟ้าแล้วก็จากการซื้อขาย environmental attribute อะค่ะ ปัจจุบัน ไอ เล็ก ที่ทาง จี บี พี บริหารจัดการอยู่ในมือนั้นเพียงพอต่อความต้องการซื้อในตลาดหรือไม่คะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีของ ไอ เล็ก นะคะว่า ว่าสนใจเทคโนโลยีไหนอะค่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็น Biomass ก็เพียงพอค่ะ แต่ว่าถ้าโซล่าก็ ก็มีปริมาณน้อยกว่า Biomass อยู่ค่ะ แล้วก็มีความต้องการมากกว่าด้วย มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ อาร์ อี หนึ่งร้อยจะต่างจากคาร์บอนเครดิตไหมคะ คือ อาร์ อี หนึ่งร้อยจะเป็น จะ โฟกัสในการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนนะคะ ซึ่งก็จะสามารถ ซึ่งจะไปตรงกับ scope สองของ Greenhouse Gas Protocol ค่ะ แต่ว่า ของคาร์บอนเครดิตอะค่ะ จะสามารถ ไปเคลมได้ในทุก scope ของ Greenhouse Gas Protocol ค่ะ แต่ว่า อาร์ อี หนึ่งร้อย หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าค่ะ ก็จะสอดคล้องแค่ใน scope สอง ของ Greenhouse Gas Protocol ค่ะ ถ้าหากไม่มีคำถามแล้วเดี๋ยวขออนุญาต เอ่อตอบไปต่อเลยนะคะ ค่ะโดยแล้วก็นอกจากนี้นะคะสำทาง จี บี พี จะยังได้ดำเนินการจัดสัมมนาในหัวข้ออื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับ climate change หรือว่าประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจในตอนนี้นะคะสำหรับการสัมมนาครั้งต่อไปค่ะจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะโดยหัวข้อในการสัมมนาคือ Carbon Border Adjustment Mechanism นะคะหรือว่า ซี แบม โดย การสัมมนาครั้งต่อไปนะคะจะกล่าวถึงความเป็นมาของมาตรการ ซี แบม รวมไปถึงวิธีการดำเนินของ ซี แบม นะคะดำเนินการของ ซี แบม โดยเพื่อเพื่อให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะมีความพร้อมรับมือสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ โดยการสัมมนาเรื่อง ซี แบม นะคะจะถูกจัดขึ้นเป็นภาษาอังกฤษค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถศึกษารายละเอียดแล้วก็ลงทะเบียนได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ จี บี พี ได้เลยค่ะ แล้วก็ใน ในวันนี้นะคะขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะทาง จี บี พี หวังว่าการสัมมนาครั้งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าท่านใดมีคำถามสามารถติดต่อทาง จี บี พี ได้ทางทางอีเมลแล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะขอบคุณค่ะ